ตอนที่106สองคนนี้ตกใจ อันนี้กลัวจนน้ำลายเหย อาเลย เจ้าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ใครหน้าไหน มันบังอาจมายุ่งกับเจ้า เฮ้ย ท่านลุง ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง อย่าตำหนิเขาเลยนะ หมอนั่น คือใคร ฮ่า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  ข้าก็นึกว่าใคร ที่ไหนเสียอีก ที่แท้ ก็เป็นแขกของพวกเรานี่เอง เข้ามาในเมืองก่อนสิ เดี๋ยวข้าจะไปเตรียมงานต้อนรับไว้ให้ ไหนว่าตระกูลซ่งกดขี่พวกเจ้ากันล่ะ เจ้ากำลังโกหกข้างั้นหรือ พวกข้าไม่ได้โกหกเพื่ออะไร พวกตระกูลซ่งทุกคนไม่เคยให้เกียรติพวกเราเลยสักครั้ง แต่วันนี้ มันต่างออกไป ข้าจะบอกว่าเทียนเหลย คือลูกชายคนเดียวของเขา เขาหวงยิ่งกว่าอะไร ทว่าวันนี้ ลูกเขาเจอปัญหา แต่เขากลับไม่ว่าอะไร แปลกจริงๆ <laughs> แปลกจริงๆ ไม่มีอะไรแปลกหรอก วันนี้ท่านลุงอาจจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ อย่าสงสัยในตัวท่านเลย พวกเราโชคดีแล้วล่ะ ที่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เป็นแบบนี้เองสินะ ข้ารู้ว่าท่านแข็งแกร่ง แต่ว่าพลังปราณของท่านก็แค่ระดับกวนต้วนกู จะไปสู้คนที่ระดับเทียนเสียนได้ยังไงล่ะ ถ้าพวกเขาโกรธคงปกป้องเจ้าไม่ได้ เลิกพูดถึงเรื่องนี้ แล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตระกูลฉี 3 วันให้หลัง ต้องขอบคุณสองคนนั้นที่ทำให้ข้าเข้ามาอยู่ในตระกูลฉี ทำให้ข้าสามารถฝึกได้อย่างสบายใจ พี่จัว ตระกูลฉี เขาให้ข้ามาชวนท่านไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับน่ะ นั่นคืองานเลี้ยงที่มีเพื่อพวกเจ้า ข้าไม่รู้จักพวกเขา ข้าไม่ไปหรอก ไม่ได้ คือว่า อย่าเข้าใจผิด นี่คือเมืองตระกูลฉี ใช่แล้วใช่แล้ว ถ้าท่านไม่ไปจะทำให้ท่านเสียชื่อเปล่าๆ ถ้าเป็นแบบนั้น ก็ไปกันเถอะ อาหวีกับเสี่ยวเสียน พวกเจ้าก็ไปพร้อมกันเลย ฮะ รออะไรอยู่ล่ะ นำทางเข้าไปสิ ฮ่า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  กำลังรออยู่เลย รีบเข้ามานั่งสิ โต๊ะของข้าถูกตั้งอยู่กลางห้องที่ล้อมไปด้วยพวกเขา เป็นแบบนี้เองสินะ งานเลี้ยงครั้งนี้จะมีคนตายกี่คนกันนะ เจ้าคือน้องลั่วฝานสินะ ข้าได้ฟังเรื่องของเจ้าจากเฉียนเอ๋อแล้วขอบใจเจ้ามากที่ช่วยเหลือพวกเขา ก่อนจะมาถึงที่นี่ มาฉลองกันเถอะ ข้ายินดีต้อนรับเจ้าในฐานะผู้อาวุโสของที่นี่ ข้าเลิกดื่มสุราแบบนี้ไปนาน หลาย ข้าเลิกดื่มสุราแบบนี้ไปนานหลายปีแล้ว ท่านก็ควรเลิกดื่มได้แล้วนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นัก แต่ว่าท่านไม่ควรเอาน้ำมันมาเล่นกับไฟ เพราะมันจะทำให้หายนะ เจ้าหมายความว่ายังไง อย่าทำหน้าซื่ออยู่เลย ข้ารู้ว่าเจ้ามีแผนซ่อนอยู่ มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือน้ำลายของงูหลามสินะ เป็นพิษระดับที่4เลยนี่ ถ้าข้าประมาทเกินไปก็คงตายไปแล้ว แต่ข้าไม่ใช่บุคคลเช่นนั้น จัวฝาน เจ้าปกปิดตัวเองทำไม เจ้าบังอาจมากที่ไปสังหารผู้อาวุโสของสำนักโยหมิง ตอนนี้เจ้าสำนักโยหมิงสั่งให้ทุกตระกูลไล่ล่าเจ้าทั่วทั้งแผ่นดิน ข้าขอหัวของเจ้าไปรับรางวัลละนะ ทุกคนสังหารมัน ตายซะ ฮะ มันหายไปไหน ฮะ <laughs> ข้าอยู่ตรงนี้ คนที่หนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับ ในตอนที่ 106